กราบสวัสดีมิตรรักนักเตะกันทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Blitz Error ครับผม เจอกันอีกแล้วนะฮะ สวัสดีวันพฤหัสด้วยครับ วันนี้เซิร์ฟปิดปรับปรุงอีกแล้วนะครับผม มาพร้อมกับ สอง แพ็คใหม่นะครับผม เป็น European Club Attackers นะครับผม แล้วก็เป็น J League นะครับผม รวมเป็นส่วนหนึ่งของการเติบโตของช่องด้วยมือคุณเอง หนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งการติดตาม อย่าลืมนะครับผม เรามาดู teaser กันก่อนเลยกันนะฮะ เรียกว่ารอบนี้นะครับเป็น แรพ์ไอเทม เลยนะครับผม ก็มีโจฮานคราฟนะฮะ แล้วก็ eric cantona แล้วก็ยังมีนะครับผม Eto'o ด้วยนะครับผมปีศาจของเกม eFootball นะครับผม หลายๆคนนะครับก็คงจะเคยเจอนะครับกับปีศาจตัวนี้นะครับผมนั่นก็คือ Eto'o นะครับเป็นตัวอันตรายที่สุดของ eFootball นะครับ ไม่ว่าใครก็ไม่อยากเจอนะครับผมบางทีสุ่มเจอใน rank อาจจะกดยอมแพ้ไปเลยก็ได้นะครับผม ด้วยความเร็วแรงนะครับผมวิ่งเร็วที่สุดในเกมนะครับแล้วก็ยิงคมมากๆนะครับผม สุดจัดนะครับปีศาจของแท้เลยครับตัวนี้นะครับตัวแรตัวอันตรายที่ใครๆก็อยากได้นะครับผมเสียเงินเสียทองกันอีกแล้วนะครับผู้ชมครับผมแต่ไม่รู้จะหามาจากไหนนะครับผม <laughs> ตัวนี้ไม่ว่าใครก็อยากได้นะครับผมวันนี้นะครับเทพบุตรนักสุ่มสายมืดนะครับผมล้างตู้รายงานตัวหน่อยครับผมคอมเมนต์ใต้คลิปหน่อยนะครับผม ของแรมาแล้วนะฮะพี่โคทำ teaser ออกมาได้ดีมากนะครับผมอ่ามีจังหวะการทำประตูการยิงประตู รอบนี้นะครับกองหน้ามาสามตัวเลยนะครับผม <laughs> เข้ามาพร้อมกันสามตัวรวดเลยนะครับผมแล้วก็ยังมี J League ด้วยนะครับก็หลายๆคนอาจจะไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเป็น ไอ ดี ญี่ปุ่นคนญี่ปุ่นก็น่าจะค่อนข้างจะบูมอยู่นะครับเพื่อนๆนะครับผมเข้ามานะครับก็จะให้โหวตนะครับเราก็ทำการโหวตไปนะครับเพื่อรับของรางวัลนะครับผมอ่ามีการให้โหวตด้วยนะครับผมขอโหวตเป็นสามประตูก็แล้วกันนะครับผม three goals นะฮะ แล้วเมื่อเข้ามานะครับผมก็จะได้กล่องสีชมพูสุ่มฟรีด้วยครับไม่รู้ว่าจะเอาไปสุ่มอ่า แพ็คไหนนะครับผมเดี๋ยวลองเข้าไปดู อ่าในแพ็คแล้วกันนะครับผมว่าจะได้สุ่มฟรีเป็น A Epic หรือเปล่านะครับไม่แน่ใจนะครับผมนี่ครับหนึ่ง หนึ่งอันครับหนึ่งชิ้นครับ แล้วก็มีชุดใหม่มาให้ซื้อด้วยนะครับหนึ่งร้อยทองนะครับอ่าใครสนใจอยากซื้อชุดนะครับก็ ไปซื้อเลยนะครับผมอ่าหนึ่งร้อยทองนะครับผม เอาละครับเข้ามาดูกันก่อนนะครับผม นี่ฮะมีสองแพ็คนะครับ European Clubs Attackers นะครับผมแล้วก็ Epic Japan นะครับผมเอาละครับนี่ครับกองหน้าสามตัวรวดเลยนะครับผม ตัวแรกก็เป็นโจฮันคราฟนะครับผม Phenomenal Pass นะครับผมแล้วก็ซามูเอล Eto'o นะครับผมมาด้วย Phenomenal Finishing นะครับผมสกิลพิเศษนะครับผมแล้วก็ eric cantona นะครับผมมาพร้อมกับ Momentum Dribbling ด้วยนะครับผมในแพ็คมีหนึ่งร้อยห้าสิบตัวเช่นเคยนะครับผมจะเกลือหรือจะหวานเจี๊ยบนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ดวงของเพื่อนๆแล้วกันนะครับเรามาดูค่าพลังนะครับของซามูเอล Eto'o กันนะครับผมกองหน้านะครับ goal poacher นะครับผมค่าพลังตันอยู่ที่หนึ่งร้อยห้านะครับผม ผมใช้เป็น Booster Striker Instinct นะครับผมแล้วก็ Booster ที่ให้มาก็คือ Striker Instinct เช่นกันนะครับผมมาดูค่าพลังนะครับผม Offensive Awareness นะครับอยู่ที่ เก้าสิบแปด นะครับผมแล้วก็ค่าพลังจบสกอร์ เก้าสิบหก นะครับผม สปีดความเร็วแน่นอนนะครับผมขึ้นไปถึง หนึ่งร้อยสอง เลยนะครับผมเป็นอัตราเร่งนะครับการกระชากลูกนะครับหนึ่งร้อยสอง นะครับผมแล้วก็สปีดที่แท้จริงอยู่ที่ เก้าสิบเก้า นะครับผมใช้โค้ชเจ๋ง Big S นะครับผมอ่าโค้ชอามูริมด้วยนะครับผมอ่าก็จะทำให้ค่าพลังขึ้นไปถึง หนึ่งร้อยห้า นะครับผมสำหรับสกิลนะครับก็มี Aerobic Finishing นะครับผม Double Touch นะครับ First Time Shot Heel Trick จี เค Long Throw นะครับผมมีสกิลพิเศษนะครับเป็นอ่า Phenomenon Finishing นะครับผมสกิลก็ให้มาค่อนข้างครบเลยนะครับต่อไปเรามาดูร่างของโจฮานคราฟนะครับผมโจฮานพูดเพราะนะครับโจฮานคราฟเรามาดูค่าพลังนะครับผมจะตันอยู่ที่ หนึ่งร้อยหก เลยนะครับเพื่อนๆ booster เม็ดแรกนะครับก็จะเป็น Fantasista นะครับผมแล้วก็ส่วนเม็ดที่ สอง ผมใส่เป็น Striker Instinct ก็แล้วกันนะครับผมค่าพลังนะครับจะโดดเด่นไปที่การค่าพลัง Attack ค่อนข้างสูงนะครับผมเลี้ยงบอลเหนียวนะครับผม Offensive Awareness เก้าสิบห้า นะครับ Ball Control เก้าสิบสอง นะครับผม Dribble เก้าสิบสอง ครับ Tight Possession เก้าสิบเอ็ด นะครับจบสกอร์ค่อนข้างสูงเลยนะครับผมค่าจบสกอร์แล้วก็ค่า curve ปั่นโค้งเท่ากันเลยครับก็คือ เก้าสิบสอง นั่นเองนะครับผมอัตราเร่งอยู่ที่ เก้าสิบเก้า นะครับผมสปีดที่แท้จริงอยู่ที่ ยี่สิบสอง นะครับผมส่วนสกิลที่ให้มานะครับก็จะมี Captaincy นะครับ Cut Behind Turn Flip Flap Heel Trick Long Range Curler นะฮะผม One Touch Pass Outside Curler Through Passing นะครับผมอ่านะครับนี่ก็เป็นอีกตัวที่น่ากลัวเช่นกันนะครับโจฮานคราฟนะฮะค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหก เลยนะครับผมต่อไปเรามาดูแพ็คเขียวกันบ้างนะครับรอบนี้นะครับมีให้มา สิบเอ็ด ตัวนะครับผมตัวหน้าป้ายก็จะมีเลรอยซาเน่นะครับผมโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นะครับผมแล้วก็เน็ตเวสนะครับผมอ่าสามตัวหน้าป้ายนะครับผมมีสกิลพิเศษเข้ามาด้วยนะครับผมข้างในแพ็คก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆเล็งตัวไหนนะครับขอให้ได้ขอให้โดนแล้วกันนะครับผมนี่ก็คือแพ็คเขียวประจำวันพฤหัสนะครับผมก็ขอให้โชคดีครับต่อไปนะครับนี่ครับเรามาดูนะครับการสุ่มฟรีของเรานะครับผมนี่กลับมาให้สุ่มอีกครั้งนะครับในแพ็คมีทั้งหมดอยู่ สี่สิบสาม ตัวนะครับอ่าเป็นการย้อนการ์ด ที โอ ที ดับเบิลยู European Club Champ นะครับผม Encourage นะครับผมให้มาได้สุ่มกันอีกนะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่ดวงเช่นเคยนะครับผมเอาละครับเราได้สุ่มฟรีคนละหนึ่งตัวนะครับผม สี่สิบสาม ตัวนี้เราจะได้ใครมาครอบครองนะครับผมอ่าเผื่อคนไหนที่สุ่มได้ของไม่ดีนะครับผมก็ลองมาสุ่มในแพ็คนี้ก็ได้นะครับผมแต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับอาจจะมีคนที่ซวยที่สุ่มได้ร่างซ้ำนะครับผมเพราะว่ามันมีตั้ง สี่สิบสาม ตัวนะ ก็คงจะไม่มีคนที่ซวยหรอกมั้งครับ <laughs> ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับผม ใครที่ดูคลิปนี้นะครับ เป็นคนที่โชคดีทุกคนนะครับ บอกไว้เลยนะครับผม ขอร่วมสนุกนิดนึงนะครับผม มาดูกันว่าเราจะได้ตัวไหนนะครับผม ขอความซวยอยู่ที่ผมก็พอนะครับ ความโชคดีอยู่ที่คนดูนะครับผม อ่า โอ้โห ได้โกครับ พูดไม่ขาดคำเลยนะครับผม นี่ตามมาเกลือถึงในแพ็คนี้เลยนะครับผม ขนาดมี สี่สิบสาม ตัวผมยังสุ่มได้โกนะ ต้องดวงดีขนาดไหนครับทุกคน สุ่มไปแล้วนะครับ เหลือศูนย์ครับ สุ่มได้หนึ่งครั้งนะครับผม แล้วก็ยังมีนะครับกิจกรรมนะครับ สะสมครบ สามพัน แต้มนะครับ ได้กล่องสุ่มนะครับ เป็นแพ็คเขียวครับ หนึ่งกล่องนะครับผม แล้วก็มีการแจกทองเช่นเคยนะครับ ห้าสิบ ทอง แล้วก็ไอเทมสุ่ม skill สาม ชิ้นด้วยนะครับผม ขอเข้ามาดูกิจกรรมหน่อยนะครับผม เมื่อกี้สุ่มไปหนึ่งตัวแล้วครับ ยังไม่หมดนะครับ ยังได้อีกสี่ตัว ก็แสดงว่าเราจะได้ทุกคนคนละห้าตัวนะครับผม ก็เข้ามาดูกิจกรรมครับ ต้องทำอะไรบ้างนะครับ รอบนี้ให้เล่นกับ เอ ไอ หก รอบนะครับผม อ่า ก็จะได้มาหนึ่งกล่องนะครับผม ก็เป็นสองกล่องแล้วนะ กล่องที่เหลือค่อยไปตามล่ากันนะครับผม ผมแนะนำให้เข้าไปที่ อ่า mission การฝึกแล้วกันนะครับผม ไปเล่นที่ด่านสิบนะครับ ด่านนี้ยิงเข้าหนึ่งประตูก็จะนับหนึ่งนะครับ เราสามารถยิงครบ อ่า เราสามารถชนะ หก ครั้งนั่นก็คือยิงครบ หก ลูกนะครับ เราก็ได้ไอเทมฟรีนะครับ อันนี้ก็ผมไปทำมาเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราไปสุ่มกันต่ออีกหนึ่งกล่องครับผม อ่า กลายเป็นสองกล่องแล้วนะครับ ทุกคนจะได้ทั้งหมดห้ากล่องไปเลยนะครับผม ไปสุ่ม สี่สิบสาม ตัวในแพ็คนะครับผม รอบนี้ขอร่วมสนุกขอตัวดีๆอีกสักหนึ่งตัวนะครับ เมื่อกี้ก็เกลือไปแล้วนะฮะ ได้โกครับ รอบนี้จะได้ใครมาดูกัน เราจะต้องเป็นคนดวงดีฮะ เราไม่ใช่ดวงเกลือฮะ <laughs> ขอตัวดีๆครับ ดีๆครับผม ได้เป็น โอ้โห โอ้โห สี่ดาว หนักกว่าเดิมอีกครับทุกคน โอ้โห ต้องไปทำบุญครั้งใหญ่แล้วครับผม <laughs> เอาละครับผมยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับผม ก็ใครได้ตัวไหนนะครับ กับแพ็ค แรไอเทมแพ็คปีศาจแพ็คนี้นะครับผม หมดกันไปเท่าไหร่นะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับ กับคลิปหน้าที่ผมจะลงแล้วกันนะครับ วันนี้ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับผม ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่แล้วกันนะครับผม ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ